สวัสดีค่ะคุณแอด
สวัสดีครับ
ค่ะคุณแอดอยู่ที่ไหนคะ
ตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
แล้วคุณแอดนำไคโตซานน้ำดำพีซีไปใช้กับสวนอะไรคะ
สวนยางกรีดแล้ว
มีประมาณกี่ไร่คะ
ที่ใช้อยู่ประมาณ200ไร่ครับ
เล่าประสบการณ์ในการใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีให้ฟังหน่อยค่ะ
ก่อนใช้เนี่ยยางพารามันจะเป็นหน้าตายแล้วก็ขาดปุ๋ย เมื่อใช้ไปแล้วปริมาณยางก็เพิ่มเปลือกก็นิ่มกรีดง่ายน้ำยางออกดี
แล้วคุณแอดเนี่ยใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีกับสวนยางเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ3 ปีครับ
อ๋อ ประมาณ3 ปี อย่างนี้เมื่อก่อนที่จะใช้ไคโตซานเนี่ย
ครับ
อย่างโรคต่างๆที่ชาวสวนยางเจอกันเนี่ยนะคะ ที่คุณแอดเจอแล้วมีปัญหาที่สุดเนี่ยคืออะไรคะ
โรคหน้ายางตายครับหน้าตายกรีดไม่มีน้ำยางแล้วก็เปลือกแข็ง
ค่ะ แสดงว่าเจอปัญหานี้นะคะ ก็เลยหันมา
ครับ
ลองใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีดู
ครับ
เริ่มต้นใช้ยังไงคะ
เริ่มต้นใช้ฉีดพ่นก่อนเลยครับฉีดพ่นรอบต้นก็อัตราน้ำ20
ค่ะ
ลิตรไคโตซานน้ำดำ200 ซีซี
ค่ะ
ฉีดพ่นรอบต้นเริ่มแรกเลยจะไม่ค่อยเห็นผลจะฉีดอาทิตย์ละครั้งประมาณสัก5 ครั้งถึงจะเริ่มเห็นผล
แล้วที่เห็นผลมันดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นยังไงคะ
เปลือกยางกรีดง่ายเพราะเปลือกนิ่มแล้วก็น้ำยางข้นเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็เพิ่มประมาณ 2%
ใช้ตัวซิลิก้าด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ซิลิก้าจะมาใช้ตอนที่ว่าใช้ทาหน้ายางที่กรีดแล้ว
ค่ะ
ผสมกับไคโตซานทาประมาณ10 วันครั้ง10 วันต่อครั้งในการทาหน้ายาง
อ๋อ เอ๊ะแล้วซิลิก้าเนี่ยมันช่วยในส่วนไหนบ้างคะ
ช่วยในการยึดติดไคโตซานน้ำดำกับหน้ายางครับ
แล้วใช้ซิลิก้าแล้วหน้ายางเป็นยังไงบ้างคะ
หน้ายางที่เป็นแผลหมายถึงว่าคนงานกรีดแล้วมันเป็นแผลใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะสมานเร็วรัดเร็ว
อ๋อค่ะ
คือจะมีเนื้อใหม่งอกขึ้นมาปิดแผลนะครับ
เรื่องของผลผลิตนะคะ
เรื่องผลผลิตเพิ่มครับ
ก่อนที่ไม่ได้ใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ยประมาณ200ไร่เนี่ยได้ผลผลิตอยู่เท่าไหร่คะ
ครับ ประมาณ200ไร่จากเดิมนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 1,000 กิโลครับ
แล้วหลังจากมาใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ยได้น้ำยางเท่าไหร่คะ
ประมาณ 1,400 ถึง 1,500
อ๋อ แต่ก่อนนี่เคยได้แค่ประมาณ1,000 กิโล แต่พอมาใช้ไคโตซาน
ครับไม่ ครับเดิมใช้ได้ไม่ถึง 1,000 กิโลดีครับ
อ๋อ ไม่ถึง1,000ดี
ครับ
แต่พอมาใช้เนี่ยได้ประมาณ1,400 1,500
ครับ
แล้วความเข้มข้นของน้ำยางล่ะคะ
เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเลยที่ไม่เคยใช้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์จะประมาณ 30 31 32% แต่ตอนนี้มันขึ้นมาถึง 35%
ค่ะ
คือความเข้มข้นเนี่ยมันจะเห็นด้วยตาเปล่า
อืม เห็นด้วยตาเปล่าเลย
ยาง ครับน้ำยางมันจะไม่ใสมันจะเข้มข้น
ค่ะ ในส่วนของการดูแลรักษานะคะ อย่างของคุณแอดเนี่ย ใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ยไปดูแลรักษาต้นยางยังไงบ้างคะ
ใช้ฉีดพ่นรอบต้นครับแล้วก็ ใช้ทาหน้ายางแทน ดินแดงที่เขาใช้ทากันทั่วไป
แล้วเรื่องต้นทุนนะคะ ต้นทุนการผลิต แต่ก่อนนี้เนี่ยที่ใช้ปุ๋ยตัวอื่นเนี่ยนะคะ กับมาใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ย
อ๋อ ครับ
ต้นทุนที่เราจ่ายเนี่ยมันลดน้อยลงบ้างไหม
ลดลงครับลดลง
เยอะไหมคะ
ครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าใช้ของพรชัยการเกษตรหมดทั้งปุ๋ยน้ำไคโตซานกับปุ๋ยผง
ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ สรุปแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณแอดเนี่ยเล่าความประทับใจในการใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับคือใช้แล้วดินในสวนยางก็จะฟูมีไส้เดือนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็เปลือกหน้ายางนิ่มกรีดง่ายโรคหน้าตายไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากโรคหน้ายางตายนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความสมบูรณ์ของต้นหมายถึงว่าไปเป็นโรคได้ยากกว่าโรคของสวนยางที่เป็นก็คือโรคไฟทอปธอร่าจะไม่ค่อยเป็น
อย่างนั้นขอบคุณมากค่ะคุณแอดที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ
ครับผม ครับ